สวัสดีครับทุกคนก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นสัญลักษณ์นี้แล้วขนลุกนะครับหลายๆคนอาจจะเฮ้ยมันคืออะไรกันนะอะไรแบบนี้นะแต่ว่าสำหรับเด็กหนวดยุค 90 หลายๆคนเนี่ยรับรองว่าเห็นเครื่องหมายนี้แล้วรับรองตกใจแน่นอนเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะเราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวสารของเกมที่ชื่อว่า Half-Life 3 นะครับภาคที่ 3 แล้วนะครับจริงๆก็คือต้องบอกว่า Half-Life 3 เนี่ยก็เป็นเกมหนึ่งที่แบบว่าเติบโตขึ้นมากับผมเลยนะครับผมก็ตั้งแต่ยุค Half-Life ภาคที่1เนี่ยจนกระทั่งแบบยุคของประมูลเว็บบอร์ดประมูล .com อย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันแล้วก็มาชวนเพื่อนๆย้อนรำลึกความหลังแล้วก็ตัวอัปเดตล่าสุดของ Half-Life 3 ด้วยนะครับก็คืออันนี้ตัว Half-Life 3 นะครับโดยข่าวสารล่าสุดนะครับก็แอบมีหลุดออกมาในส่วนหนึ่งด้วยนะครับว่าตัว Half-Life 3 เนี่ยนะครับจะ มีการประกาศนะครับผมนี่ <laughs> ตัวที่เป็นเหมือนกับว่าเป็น Official Play Test อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วงวันพฤหัสนี้นะครับก็แฟนแฟน Half-Life อ่ะก็อย่าลืมด้วยประการทั้งปวงนะทีนี้ถ้าผมพูดถึง Half-Life เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ get ว่าเฮ้ย Half-Life เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นเพื่อนๆอาจจะรู้จักเกมหลายๆเกมอย่างเช่น Counter Strike ใช่ไหมสมัยก่อน Counter Strike เนี่ยจริงๆแล้ว Counter Strike ภาคแรกเนี่ยมันเป็นเกม ที่เป็น mod ของ Half-Life นะครับภาคแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆย้อนไปดู Half-Life กันนะครับว่าเอ้ยแบบ Half-Life ภาคแรกๆเนี่ยเอ้ยมันเป็นยังไงนะอะไรแบบนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับก็เราเริ่มต้นกันกับ Half-Life ก่อนนะจริงๆตัว Half-Life เนี่ยตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือจะเป็นเกมที่พูดถึงนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ชื่อกอร์ดอนฟรีแมนนะครับเขาทำงานวิจัยในสถาบันทดลองเมซ่านั่นเองนะครับแล้วก็เป็นพี่เงียบขรึมนะ <laughs> เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เงียบขรึมนะครับแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็มีอาวุธคู่ใจคือชะแลงของเขานั่นเองนะครับนี่ก็อันนี้แบบว่าก็เอาตัว gameplay ของภาคแรกมาให้ดูนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนที่เล่นเกม FPS เนี่ย Half-Life เนี่ยซึ่งจะเป็นเกมเกมหนึ่งที่แบบเรียกได้ว่าเป็นตัวปฏิวัติอุตสาหกรรมเกม FPS ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ Half-Life เนี่ยก็คือเป็นเกม multiplayer ด้วยในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ มีคนที่เล่นเกม FPS เกมนี้อยู่กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยก็คือตัวเกมเริ่มต้นมาก็คือนี่นะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับผมชื่อกอร์ดอนฟรีแมนนะครับเขาก็ เป็นหนึ่งในนักวิจัยในสถาบันนะครับผมเมซ่านั่นเองนะครับเป็นนักฟิสิกส์นะครับผมก็อยู่ในศูนย์วิจัยแบล็กเมซ่านะครับแล้วเขาก็ไม่พูดไม่จาสักคำนะ <laughs> เนี่ยก็คืออยู่ในศูนย์วิจัยนะครับก็เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับพวกเชิงฟิสิกส์แต่ปรากฏว่าในการทดลองครั้งนี้มันดันไปเปิดประตูมิตินะแล้วก็พาเจ้าพวกแบบปีศาจจากต่างโลกเนี่ยเข้ามาจู่โจมนะครับก็อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเกมเนี่ยคือแบบเป็นเกมแนว FPS เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ มีการนำเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะแล้วก็อาวุธต่างๆมาเล่นกันนะครับอันนี้ก็แบบว่าพอเขาเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยคุณกอร์ดอนฟรีแมนเห็นไหมครับอันนี้ก็คือแบบว่ามีการเปิดประตู เพื่อนเพื่อนที่เล่นในสมัยแรกๆเนี่ยหรือว่าน้องๆที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับก็จะเห็นในกราฟิกมันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะครับตัวเกมเนี่ยก็เนี่ยครับก็จะเป็นแบบเป็น 3D ยุคแรกๆเลยนะครับเป็น 3D ยุคแรกๆนะครับและนี่ก็เป็นฉากที่กอร์ดอนเขาจะทำการทดลองนะครับผมไม่แน่ใจชื่อการทดลองว่าเป็นอะไรนะสมัยนั้นก็เด็กมากๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสถาบันวิจัยนะครับผมนี่มีตู้ไมโครเวฟด้วยนะแล้วก็ กอร์ดอนฟรีแมนเขาก็ทำการเนี่ยครับทำการทดลองนะจำได้ว่าเหมือนกับว่าขนทำการเข็นเจ้าตัว รถเข็นที่มีผลึกแร่ครับเข็นเข้าไปในไอ้เจ้าเครื่องนี้แหละก่อนที่จะเป็นการเปิดประตูมิติ ให้ปีศาจต่างโลกเนี่ยเข้ามาถล่มโลกนะครับซึ่งแบบว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่บอกเขาเข็นรถเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะพอเข็นเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยนี่นะฮะก็ เนี่ยครับจะให้เราเขาก็จะให้เราเนี่ยเป็นผู้ลงมือเข็นรถนะครับนี่ รถเข็นที่มีประจุแร่นะเข็นปึ๊กเข้าไป ในประตูมิตินะครับเข็นปลื้ดเรียบร้อยนะฮะ พรวด <laughs> เอาละฮะการทดลองทำการเปิดประตูมิตินะครับ พรวดพลึบพลึบพลึบนี่เห็นไหมกราฟิกสมัยก่อนนี่แบบนี้ก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะครับหรือแบบว่าเหลือจะกล่าวเลยนะฮะสำหรับ Half-Life ภาคแรกๆนะก็ทำให้หวนคิดถึงนะครับเนี่ยแล้วมันก็เปิดประตูวาร์ปแล้วก็มีปีศาจอะไรโผล่มาถล่มโลกตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเลยนะฮะ ก็เนี่ยคอนเซปต์ของตัวเกมจะเป็นแบบนี้นะก็คือแบบว่าเนี่ยมีการเปิดประตูมิติแวบแวบแวบทำลายโลกนะครับแล้วก็ทำให้โลกเนี่ยก็คือจะ เป็นโลกที่วุ่นวาย <laughs> นะครับแล้วก็เนี่ยมีแบบคนนู้นคนนี้ถล่มโลกเต็มไปหมดแล้วก็เป็นเกม FPS นะครับแล้วเราสามารถที่จะแบบว่าส่งนักวิทยาศาสตร์นะครับแบบก็คือแบบก็จะมีแบบให้ตัวกอร์ดอนฟรีแมนเนี่ยก็จะต้องแบบไปแก้ไข เรื่องราวต่างๆนะเห็นไหมเนี่ยแบบนักวิทยาศาสตร์กระโดดไอ้เจ้าแมงกระโจนเนี่ยกระโดดขี่หัว <laughs> นะครับแล้วก็ต้องแบบเนี่ยแหละก็ทำการเพื่อกู้โลกหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอ playthrough นะครับจากทางช่อง Gamer Max นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วก็นี่นะครับก็เนี่ยอันนี้เป็น playthrough นะก็แบบสุดท้ายก็คือว่าก็จะมีทั้งแบบเอ้ยเนี่ยสุดท้ายฟรีกอร์ดอนฟรีแมนก็ต้องแบบเข้าไปถล่มในมิติของเอเลี่ยนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ มากมายนะอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเกมเป็นตัว gameplay ของภาคแรกนะครับเนี่ยก็หลายๆคนก็จะจดจำตัวกอร์ดอนฟรีแมนในลุคของนักวิทยาศาสตร์ที่ถือชะแลงนะ <laughs> เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันบ้างนะ สำหรับความพิเศษหนึ่งนะของ Half-Life ที่ผมเล่นมาในภาคแรกนะครับ ความพิเศษของมันมากๆเลยนั่นก็คือมันจะแถมมาพร้อมกับ mod หนึ่งที่ชื่อว่า Team Fortress Classic นะครับ Team Fortress Classic เนี่ยก็จะเป็น mod หนึ่งนะครับที่แบบเฮ้ยเราจะมีการเลือก คลาสแต่ละคลาสเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่คลาสนะแต่ว่าจะมีหลายๆคลาสอยู่นะครับนี่จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ9คลาสเลยนะครับผมแล้วก็แบ่งเป็นทีม 2 ทีมมาแข่งกันในเป้าหมายต่างๆนะครับเนี่ยอย่าง Demolition Man เนี่ยอันเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่ายิงลูกระเบิดได้อะไรแบบเนี้ยคือในสมัยของประมูล .com อ่ะคือแบบว่าผมอ่ะเล่นเกมเนี้ยแล้วผมเป็นหัวหน้ากิล clan หนึ่งอ่ะสมัยนี้เขาเรียกว่า clan นะครับ clan ก็คือแบบว่าเหมือนเป็นทีมกันในการเล่นนะผมเป็นหัวหน้า clan ชื่อ clan จูสนะครับสมัยก่อนนะ สมัยนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เป็นยุคสมัยประมูล .com แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่แบบว่าเรียกได้ว่ามี community ที่หนาแน่นไม่แพ้เจ้าตัว community ของเกมดังๆ อย่าง Ragnarok Online เลยนะครับสมัยก่อนก็จะมี clan มีอะไรแบบมาเล่นออนไลน์กันสนุกๆนะสมัยก่อนเราก็จะแบบต่อโมเด็มกันใช่ไหมเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเออนั่นแหละอันนี้เป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยนะอันนี้ก็คลาสที่เป็น engineer นะครับ engineer ก็สามารถจะแบบไอ้ซ่อม พวกปืนกลพวกอะไรได้นะครับซึ่งแบบอันนี้ก็จะเป็นความสามารถพิเศษของแต่ละคลาสก็ engineer ก็แบบซ่อมปืนกลได้มี spy spy ก็สามารถแปลงร่างเป็นสายลับเป็นอะไรได้ใช่ไหมเป็นสายลับก็แปลงเป็น unit อื่นๆของฝั่งศัตรูได้แล้วก็แบบแอบลักลอบไปแทงข้างหลังอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสมัยนั้นในเกมออนไลน์เนี่ยมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่อันนี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการเกมออนไลน์ในสมัยนั้นมากๆเลยนะครับเนี่ยเป็นไงล่ะชวนคิดถึงใช่ไหมผมก็คิดถึงเกมนี้มากเหมือนกันนะครับคิดถึงแบบสมัยเพื่อนๆที่ร่วมรบกันมาสมัยก่อนนะ และแน่นอนเลย mod นะครับผมของ Half-Life ไม่ได้มีแค่ Team Fortress นี้เท่านั้นนะครับรวมถึงยุคการเกิดยุคการกำเนิดของ Counter Strike ด้วยนะครับ Counter Strike ภาคแรกทุกคนคิดถึงกันไหมนะครับ Counter Strike ภาคแรกเห็นไหมก็จะมีพวก map ต่างๆใช่ไหมก็จะเป็นการแบบสู้กันแบบตำรวจปะทะโจรใช่ไหมครับเป็นไงฮะ CS อิตาลีใช่ไหม อันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่า Aztec หรือเปล่านะไม่ไม่ไม่ Aztec น่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ D-Dust นะครับ D-Dust นะฮะกำเนิดวัยรุ่น D-Dust นะครับ <laughs> ก็เนี่ยก็คือเจ้าตัวเกม Half-Life เนี่ยก็จะเป็น mod ตั้งต้นนะฮะที่แบบทำให้เราได้เข้ามาเล่นในเกม mod แล้วก็ต่างๆที่สนุกในสมัยนั้นเลยนะครับ Counter Strike เนี่ยผมมั่นใจว่าหลายๆคนชอบนะ 4 6 ปืนกะเหรี่ยงอะไรแบบนี้ใช่ไหม3 1 อย่างนี้ใช่ไหมครับ MP5 Navi 13 Desert Eagle อะไรแบบเนี้ยก็มาจากนี่หมดเลยนะวัยรุ่น Counter Strike นะครับใครที่ทันแบบยุควัยรุ่น Counter Strike เนี่ยเล่นตามร้านเน็ตอะไรแบบเนี้ยก็สามารถ กุกใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ได้เห็นไหมแบบอันนี้แบบน่าจะ CS Office อะไรเงี้ยไหมมันจะมี map ที่เราคุ้นเคยกันมากมายนะ รวมถึง CS United ด้วยจริงๆ ก็คือ Untitled นั่นแหละนะครับ แล้วก็คนที่ทำ map Untitled เนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นคนไทยนะเก่งมากๆเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน mod ในตำนานแล้วกันนะครับทีนี้เราพอเรารู้จักกับ Half-Life แล้วนะครับ Counter Strike นะครับ อันนี้เป็นยุคสมัยของผมคิดถึงสมัยประมูล .com เลยอะนะครับ แล้วก็เป็นถึงจุดหนึ่งนะเกมก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ทำตัวเกมเนี่ยได้เติบโตมาเป็นภาคที่ 2 นะครับ นั่นคือ Half-Life 2 อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะที่แบบในยุคสมัยนั้นนะแบบเฮ้ยผมซื้อ อันนี้คือผมเริ่มซื้อเกมที่เป็น license มาในช่วงแรกๆนะเกม license ก็คือแบบว่าเกมที่แบบเสียตังค์ซื้อถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมอันนี้ผมก็ไปซื้อสิ่งที่เรียกว่า Orange Box มานะครับ Half-Life 2เนี่ยจะมาพร้อมกับแพ็กเกจที่ชื่อว่า Orange Box นะครับ ราคาสมัยนั้นเอ้ยเริ่มไม่แพงนะ คือใน Orange Box เนี่ยมันจะประกอบด้วยเกม 3 เกมมาพร้อมกับ Half-Life 2 นะครับ นั่นก็คือ Half-Life 2 นะครับผม Team Fortress 2 นะครับ Team Fortress ภาค 2 นี่แบบเอ้ยสวยสวยสวยขึ้นมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นเกมที่สนุกมากชื่อ Portal นะครับ Portal ก็เป็นแบบว่าให้เราแบบเปิดประตูนะใช้ระบบฟิสิกส์ต่างๆของเกมอ่ะแล้วก็แบบเปิดประตูวิ่งหาการแก้ปริศนาที่เป็น Puzzle นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ Valve ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วใช่ผมลืมบอกไปว่าค่ายเกมที่ทำเกม Half-Life เนี่ยก็คือค่าย Valve นะครับ ซึ่งค่าย Valve เนี่ยเป็นเขาเนี่ยเป็นค่ายที่ทำ Steam ด้วยนะครับนะเป็นเจ้าของ Steam นะซึ่ง หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าคนที่เป็นเจ้าของ Steam อย่างกาเบ้อย่างเงี้ยครับ Valve ใช่ไหมครับValve ก็เขาหลายๆคนก็นึกว่าเฮ้ย Valve รวยจาก Steam แล้วล่ะไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นสัญญาณสำคัญที่บอกว่า Valve เริ่มกลับมาทำเกมแล้วนะครับ ซึ่ง Half-Life 3 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ทุกคนรอการหวนกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน Orange Box เนี่ยแบบ Half-Life 2 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ทุกคนดูความพัฒนาของกราฟิกของมันสิเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือ G-Man นะครับ G-Man ก็เป็นแบบผู้ชายในความลับนะที่ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการแบบพูดถึงปูมหลังนะครับว่าโอเคเนี่ยในอดีตนะเกิดเรื่องอะไรมาขึ้นนะครับ G-Man ก็อยู่กับกอร์ดอนฟรีแมนมาตลอดเลยนะครับ เป็นผู้ติดตามนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ที่แบบมีความลับในตัวเองเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูในเกมนะ ภาคนี้จะมีหนึ่งในอาวุธที่แบบว่าน่าสนใจมากเลย มันจะเป็นอาวุธที่เราสามารถที่จะแบบเหมือนเป็นปืนดูดแม่เหล็กอะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูดพวกของต่างๆในฉากครับ เอามาปาได้อะไรแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งแบบอันนี้มันเด็ดมากเดี๋ยวผมขอแอบหาก่อนนะครับ มันเป็นปืนที่เอาไว้ดูดของอะนะครับ เนี่ยก็จะแบบมีพวกนี้ใช่ไหมก็จะมีพวกอาวุธพวกอะไรเห็นไหมว่ากราฟิกทำดีขึ้นมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับไอ้เจ้าปืนนี่แหละ เป็นสุดยอดปืนเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนสนุกกับการเล่น multiplayer มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่แบบว่าอ้าวให้เราแบบทดสอบดูเนี่ยดูดของมาแล้วก็ยิงได้นะครับ เนี่ยก็คือสามารถที่จะแบบเอ้ยหยิบของต่างๆที่อยู่ในฉากมา ใช้ปืนเนี่ยดูดปึ๊ดเอาไว้นะครับนี่ฮะดูดปุ๊บแล้วก็เอาไอ้เจ้าของเนี่ย <laughs> ทำไมรับเป็นรับไม่ได้ละปะโถแล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้ได้นะครับเนี่ยโยนมาปุ๊บดูดปุ๊บนี่ดูดมาได้แล้วก็เนี่ยครับดึงออกไปได้นะ เนี่ยแล้วมันก็จะมีพวกของต่างๆนะแบบพวก แบบพวกกงจักรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ปืนดูดเพื่อที่จะจัดการกับศัตรูได้นะไอ้ปืนดูดเนี่ยฮะเห็นไหมฮะดูดกงจักรดูดอะไรใช่ไหมไอ้เจ้าปืนดูดนี่เป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นจุดวิวัฒนาการของเกม FPS อย่างมากเลยนะพวกระบบฟิสิกส์พวกอะไรเนี่ยแบบมันว้าวซ่ามากเลยนะครับในสมัยนั้นนะ เนี่ย <laughs> เอาชะแลงเอาค้อนอะไรมาดูดแล้วดึงแล้วยิงอะไรอย่างเงี้ยโหแบบมันเจ๋งมากเลยจริงๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ในเกม Half-Life 2 เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับเกมที่ชื่อว่า Portal ด้วยนะเดี๋ยวก็เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าให้เราก็คือเรา จะมีปืนมือที่เป็นปืนกลอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถแบบเปิดประตูได้นะครับเปิดประตูจากที่นึงไปอีกที่นึงได้ก็จะเป็นเกมแก้ puzzle ซึ่งสนุกมากเลยนะอันนี้คือแบบเขาเอาตัว Physics Engine ต่างๆมาเล่นนะครับซึ่งแบบเฮ้ยมันทำให้เนี่ยครับพอเราแบบเรามองเราจะหนึ่งตัวหนึ่งปืนของเราใช่ไหมเราจะเปิดเป็นประตูสีน้ำเงินเป็นทางเข้าแล้วก็เป็นสีส้มเป็นทางออกอะไรเงี้ยเราเห็นว่าพอเราเปิดประตูเสร็จแล้วอ่ะเราจะเห็นทางออกอยู่อีกที่หนึ่งของทางที่เราเปิดออกนะ ซึ่งแบบอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบว่าเอ้ยปฏิวัติวงการเกมอย่างมากเลยนะครับสำหรับ Portal นะครับ เนี่ยแหละก็จะเป็นแบบพวกแบบเอ้ยเปิดประตูใช่ไหมเปิดประตูเนี่ยแล้วก็เห็นอีกทางหนึ่งก็ต้องแก้ puzzle กันไปนะซึ่งแบบมันสนุกมากเลยนะครับ อันนี้มาจากกิลมิชนะเห็นไหมฮะคือเปิดเราจะสามารถเปิดทางเข้าและทางออกได้พอเรามองเข้าไปในประตูเราจะเห็นตัวเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเกมนี้สนุกแล้วก็แบบว่ามี แบบทำให้แบบมันเป็นวิธีการเล่นเกมที่แบบว่า แบบใหม่อ่ะนะครับเห็นไหมเปิดประตู <laughs> มองเห็นตัวเราเข้ามาในนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเล่น Team Fortress 2 อยู่เลยนะครับเนี่ยก็ Team Fortress 2 เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวแบบก็คือเหมือน Team Fortress 1อะไรนะครับแต่คอนเซปต์ก็คือเนี่ยแหละก็จะมีคลาสอยู่ทั้งหมด ทั้งหมด 9 คลาสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มี ตัวกราฟิกที่ดีขึ้นแล้วก็gameplay ที่ดีขึ้นนะครับและนอกจากนี้แบบจะยังมีพวกระบบ loot box ต่างๆนะครับที่แบบเอ้ยเราสามารถที่จะแบบเล่นผ่านแล้วก็ได้รับของในเทศกาลต่างๆด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับ Counter Strike ภาคใหม่นะครับ ตอนแรกที่เข้ามาพร้อมกับ Half-Life 2เนี่ยจะมี Team Fortress 2 แล้วก็มี Counter Strike ด้วยนะครับจะเป็นภาค Counter Strike Source นะครับผมก็ Counter Strike Source เนี่ยก็คือเป็นการใช้ engine ของ Half-Life 2 นะครับใน Counter Strike ซึ่งก็แบบว่าก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับแล้วก็มีการแข่งขัน e-sport ที่แบบดังมากในณปัจจุบันด้วยนะครับ ทีนี้ก็ จริงๆแล้วหลายคนก็หลังจากที่ Half-Life เนี่ยหายไปจากหน้าจอประวัติศาสตร์เนี่ยภาค2เนี่ยพอหายไปสักพักใหญ่ๆใช่ไหมหลายๆคนก็จะเฮ้ย Half-Life หายไปไหนล่ะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย Garry's Mod ก็จะเป็นแบบว่าบอท mod คลั่งๆนี่ <laughs> เป็นแบบเป็นเหมือนเกมที่เหมือนเป็นกึ่งๆแนวแบบสร้างโลกหรืออะไรแบบนี้เลยนะครับก็เป็นคล้ายๆพวก simulator ต่างๆ ที่เราสามารถจะมาสร้างใช้ Physics Engine แล้วก็สร้างสรรค์พวกสิ่งต่างๆ ได้ มันก็จะเป็น mod meme อันหนึ่งที่สนุกมากเลยนะ เราก็จะเห็นแบบ live streamer ในช่วงเวลานั้นนะครับณปัจจุบันก็ยังมีการเล่นอยู่เห็นไหมเห็นไหมฮะ ก็เนี่ยจะเป็นแบบว่าเราจะมีแบบไอ้พวกอุปกรณ์พิเศษเป็นเขาเรียกว่าเป็น sandbox อะครับคือเราสามารถที่จะแบบเนี่ยเอาไอ้เจ้าปืนเนี่ย ไปทำสร้าง scene นู่นนี่นั่นก็มีคนมาทำเป็น cinematic สนุกสนุกก็มีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็มันก็เป็นแบบเป็น mod ที่เรียกได้ว่าหลุดโลกมากๆ แล้วก็เอา Physics Engine มาเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ อย่างนี้เห็นไหม <laughs> G-Man อยู่บนอ่างล้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็ณปัจจุบัน mod นี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ มี map พิเศษเยอะด้วยนะครับ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งของ Half-Life 2 อ่ะที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากคือแบบมันมีลักษณะที่คนสามารถทำ map แล้วก็มีลูกเล่นที่หลากหลายได้ มันจะมีแบบพวกแบบโหมดที่เป็น zombie mode หรืออะไรพวกนี้อีกเยอะแยะเลยนะครับที่สนุกมากสนุกมากเลยนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟน FPS นะโอ้โหใน ในช่วงเวลานั้นก็ไม่อยากให้พลาดกันเลย ด้วยประการทั้งปวงนะมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะ Garry's Mod ใช่ไหมฮะทีนี้หลายคนเนี่ยหลังจากที่ผ่านเรื่องราวตรงนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คิดกันว่าเฮ้ยทำไม Half-Life มันหายไปเลยล่ะนะครับ Half-Life มันหายไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ปรากฏว่าหลายๆคนก็แบบเอ้ยคิดว่าเอ้ยวาวคงเลิกทำแล้วล่ะเพราะว่าวาวเนี่ยเขาก็แบบมีรายได้จาก Steam ก็ร่ำรวยกันไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่าเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานด้วยนะครับคนก็เลยคิดว่าวาวน่าจะเลิกทำเกมไปแล้วนะครับ จนกระทั่งนะครับเนี่ย จะมีผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ชื่อว่านี่ครับผมAlyx นะครับ Half-Life ภาค Alyx อันนี้ก็จะเป็นVR นะครับ ซึ่งปรากฏออกมานะครับผมในช่วงปี 2022 2020 นะครับ เนี่ยภาคนี้ก็จะเป็น Steam VR นะครับ เป็น Half-Life ภาคล่าสุดที่เราเห็นผลงานกันออกมานะครับ เนี่ยมีการไปถอย <laughs> ถอยพวกถังพวกอะไรด้วยนะครับซึ่งแบบเฮ้ย มันก็ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะ ดูกราฟิกซะก่อนนะครับ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับน่าจากวาวนะครับ หลายคนก็คิดว่าวาวอาจจะเลิกทำเกมไปแล้ว แต่ว่าไม่จ้ากลับมาแล้วนะครับ ซึ่งแบบถือว่าเจ๋งมากเลยนะ เห็นไหมเนี่ยมีการแก้ไขปริศนาได้ด้วยนะครับ ใช้มือนะครับ มีตัวละครใหม่ๆด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครหลักเป็นอะไรผมไม่ได้เล่นภาคนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าแน่นอนเลยว่าน่าจะต้อง มีชะแลงไหม <laughs> มันควรต้องมีชะแลงไหมเนี่ยครับก็แบบสู้กับพวกแบบมนุษย์ต่างดาวเหมือนเดิมนะครับในเรื่องภาค 2 ก็ยังสู้กับมนุษย์ต่างดาวแล้วก็สู้กับคนด้วยนะเหมือนเดิมเลยนะครับภาคแรกก็ตีกับคนเหมือนกันนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับ เรื่อง leak แล้วกันเรื่อง leak นะครับเนี่ยของ Half-Life 3 นะครับเนี่ย อันนี้คือ Half-Life 3 นะครับเนี่ยโอ้โหขนลุกเลยนะครับที่เห็นมาทีเนี่ยนะ ก็สำหรับ Half-Life 3 นะครับนี่ว้าวนะครับผมแล้วก็มีซอสเหมือนเดิมนะแล้วก็มาจาก Steam ด้วยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยก็คือมาจากช่อง Discussing Fish นะครับก็ที่เป็น leak ออกมาเขาบอกว่าเดี๋ยว Valve เนี่ยจะมีตัว Official Gameplay ใน live stream วันพฤหัสนี้นะครับผมเวลา 10 โมง PST นะครับก็น่าจะเป็นช่วงแบบตอนช่วงเช้าๆของประเทศไทยเรานะ หลายคนรอคอยแล้วก็ทีนี้ก็จะมีข้อมูลที่ผมไปค้นคว้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ก็นี่นะครับว่าในของ Half-Life 3 เนี่ยนะ ก็ในตัวข่าวลือหรือ rumor ของเจ้าตัว Half-Life 3 มีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ย คนไปเจอ <laughs> คนไปเจอเบาะแสจากที่ไหนนะ Half-Life 3 เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีชื่อว่า Project White Sand นะครับ Project White Sands ด้วยนะครับ ซึ่ง Project White Sands เนี่ยนะครับเขาบอกว่าข่าวที่มาเนี่ยก็จะมีคนครั้งแรกเนี่ยมีแหล่งข่าวมาจากว่ามีคนไปเจอในเรซูเม่ของนักพากย์คนหนึ่งที่ชื่อว่านาตาชาชันเดลนะครับ บอกว่าจะไปเป็นนักพากย์ให้กับโปรเจกต์ Half-Life 3 นั่นแหละนะครับ เฮ้ย แล้วพวกนายไปขยันเอา <laughs> เรซูเม่มาจากไหนเนี่ย ครับผมก็บอกว่าเนี่ยก็มีการระบุว่าเธอกำลังไปพากย์ให้กับโปรเจกต์ชื่อ The Project White Sand นะครับของบริษัทชื่อ Valve นะครับผมก็อันนี้น่าจะแปลว่า Valve เนี่ยน่าทำโปรเจกต์ White Sand อยู่ อันนี้แบบว่าเป็น rumor นะเป็นข่าวลือเฉยๆนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงจากกับโปรเจกต์ White Sands นะครับซึ่งเป็นสถานที่จริงนะครับผมที่อยู่ในรัฐนิวเม็กซิโกนะครับซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของ Black Mesa นั่นเองนะครับ ให้ตายเถอะมันจะไปต่อเนื่องกันอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแล้วคือแบบพอข่าวอันนี้หลุดปุ๊บนะเขาบอกในบรรทัดนี้ในเรซูเม่เนี่ยที่หลุดมาเนี่ยก็หายไปในทันทีนะครับ ก็น่าสงสัยอยู่นะครับแล้วมันก็จะมีเรื่องโค้ดลับอันที่2เนี่ยคือเป็นข่าวลืออีกอันหนึ่งนะครับโค้ดลับ HLX นะครับ ก็มีคนที่เป็นแบบว่าพวกแบบที่เขาเอา data miner นะครับก็คือเอา data ของเกมมาแกะๆนะครับไปเจอ codename ที่ชื่อว่า SLX HLX นะครับ HL Half-Life HL X ซ่อนอยู่ในอัปเดตของเกม Counter Strike 2 นะครับ แล้วก็ Dota 2 นะครับ มีการอ้างอิงถึงระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุด HEV Suit นะครับผมเหมือนของ Gordon Freeman นะครับ แล้วก็มีการอ้างอิงศัตรูจากจักรวาลของ Half-Life ด้วยนะครับ ก็มีคนวิเคราะห์กันไปว่า HLX เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เกม VR แต่ว่ามันจะเป็นเกมแบบที่แบบเป็น non VR ก็คือเป็นเกมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเล่นได้จริง ซึ่งแฟนๆ ก็อาจจะรอคอยมานะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า Valve เนี่ยก็เริ่มกลับมาทำเกมแล้วนะ อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือว่า Valve ได้ปล่อยเกมที่ชื่อว่า Half-Life Alyx มานะครับแล้วก็มีเขาทำ Counter Strike 2 มาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเกมล่าสุดที่ชื่อว่า Deadlock นะฮะ Deadlock เนี่ยผมไม่ได้ตามนะครับ ก็มี <laughs> คนก็เลยบอกว่า เฮ้ย หรือว่า Gabe นะเนเวลหรือ Gaben เนี่ยนะฮะได้กลับมาทำเกมแล้วนะ ลุยเต็มสูบเพื่อที่จะเอาทีมมาทำ Half-Life 3 หรือเปล่านะครับก็เลยคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นข่าวสารหนึ่งที่สำคัญในช่วงนี้สำหรับแฟนๆ Half-Life 3 นะ แล้วก็อันนี้คือด้วยความที่แบบว่าเราก็เป็นเด็กหนวดนะที่โตมากับสิ่งนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาทำอันนี้เป็นวิดีโอออกมานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคนจะชอบกันนะ ใครที่เป็นแฟน Half-Life 3 ยกมือขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง 2noobs ด้วยนะ ก็จะมีแบบเรื่องข่าวสารของเกม Half-Life 3 มาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี trailer เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็ ฝากเพื่อนคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมกดหนึ่งให้หน่อยละกันง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยเราแบบเราเป็นแฟน Half-Life หรือว่าเป็นเด็กหนวดในสมัยนั้นอะไรแบบนี้หรือว่าเคยเล่นเกมนี้มาภาคไหนก็บอกกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าพร้อมกับอัปเดตของ Half-Life 3 ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย